ต้นรวยไม่เลิก ต้นไม้มงคล ขอโชคขอลาภ ว่ากันว่าเรื่องการขอโชคขอลาภจากต้นไม้มงคล วันนี้จะมีเคล็ดลับมาบอก ให้ปังให้เฮง ต้นไม้สายมูต้นนี้ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ต้นรวยไม่เลิก จัดเป็นต้นไม้ในตระกูลว่าน มีต้นกำเนิดมาจากแอฟริกาใต้ ในประเทศไทยนิยมเลี้ยงไว้เพื่อปลูกเป็นไม้ประดับ และไม้นำโชค โบราณเชื่อว่า ผู้ใดปลูกว่านนี้แล้วจะพบกับความร่ำรวย การทำมาค้าขายรุ่งเรือง ให้มั่งคั่งมากขึ้น และที่สำคัญ ทำให้ถูกหวยบ่อย ลักษณะว่านรวยไม่เลิก ไม่มีลำต้นใบสีเขียวอมขาว ใบเรียวยาว บนใบมีจุดประสีเขียวเข้มทั่วใบ ออกดอกเป็นช่อ แทงจากปลายหัว การขยายพันธุ์ แยกหัวปลูกและการปักชำใบ ปลูกในกระถาง ใช้ดินร่วนในการปลูก ต้นว่านจะไม่ชอบน้ำ ให้รดน้ำสัปดาห์ละครั้งก็พอ วางไว้ที่มีแดดรำไร วันที่เหมาะในการปลูก ให้ปลูกในวันอังคาร ข้างขึ้นเดือน 6 คาถาสำหรับการปลูกและรดน้ำ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahālābho hotu bhavantu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampacicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti.
พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม พุทธมะออุนโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปจิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม พุทธมะออุนโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวามหา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม พุทธมะออุนโมพุทธายะ วีระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระอิทิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา การขอหวยกับต้นรวยไม่เลิก ให้ขอในช่วงที่เริ่มมีหน่อ กำลังจะออกดอกหรือออกดอกแล้ว แสดงว่ากำลังจะมีโชค เริ่มปฏิบัติการได้เลย นำแป้งมาทาบริเวณใบหรือดอก
นี่แป้งแคร์ค่ะ แป้งแคร์ แป้งเด็ก เราจะทาตรงกลีบตรงนี้กันก่อน กลีบตรงนี้สวยงามมาก เราจะเทกันก่อนตรงนี้ อุ๊บ แล้วเราก็จะลูบ
การขอตัวเลขโชคลาภถ้าขอในช่วงเวลากลางคืนจะได้ผลดีกว่าช่วงเวลากลางวัน ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ มันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ คลิปนี้
ใช่ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เห็นเป็นเลขอะไรกันคะ ใกล้วันหวยออกแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นเลขอะไรคะเนี่ย ใกล้เข้าไปอีกนิดนิดนึง
อ้าว เห็นเป็นเลขอะไรเหรอคะ คน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ กด Subscribe ด้วย เพื่อเพิ่มกำลังใจเป็นการของหวยครั้งต่อไป
แอดยังไม่เห็นเลยนะคะ เลขอะไร <laughs> ถ้าใครๆเห็นแล้วช่วยบอกแอดด้วยนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรเอ่ย เพื่อนๆแคปหน้าจอแล้วไปพิจารณากันนะคะ ต้นกวักมรกตกันนะคะ เรากำลังจะขอโชคขอลาภ ต้นที่เราจะขอโชคขอลาภได้อะต้องมี 19 ใบหรือ 21 ใบ พี่นะคะลองนับดูค่ะ ว่ามีกี่ใบ เอายอดสวยๆดีสิว่ามีทั้งหมดกี่ใบ
21 ใบค่ะ
21 ใบใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอเราได้ 21 ใบปุ๊บ เราก็ต้องมาจุดธูป ธูป 9 ดอกนะคะ จุดธูป 9 ดอก เพื่อขอโชคขอลาภ นี้เราได้ทำการจุดธูปแล้วนะคะ แล้วก็มาตั้งนะโมสามจบ
กระดี่ใบสวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
สวยพอเป๊ะเลย
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. แล้วก็ท่องคาถาบูชาเงินนะคะ Iti būjā mahārājā sabbasenehā arahaṃ sammāsambuddho māyā yātā yām ดี วันชัยมารศรีสวัสดี ลาโภ นะโม buddhāya. Iti būjā mahārājā sabbasenehā arahaṃ sammāsambuddho māyā yātā yām ดี วันชัยมารศรีสวัสดี ลาโภ นะโม buddhāya. Iti būjā mahārājā sabbasenehā arahaṃ sammāsambuddho māyā yātā yām ดี วันชัยมารศรีสวัสดี ลาโภ นะโม buddhāya. ท่องคาถาบูชาเงินสามจบนะคะ คาถาบูชาเงินเป็นคาถาเก่าแก่ ผู้ใดสวดภาวนาเป็นประจำจะทำให้การ ดำเนินชีวิตประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง จะบังเกิดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน แล้วก็ต่อด้วยการ ทาแป้งหาหวยกันต่อเลยค่ะ
ลองกรีดนี้ดูหน่อยว้าว เป็นเลขอะไรหรอคะเพื่อนๆ
ทำไมรู้สึกเห็นแต่เลข7เลข7ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง
แคปหน้าจอแล้วไปดูทีหลังได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ